นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
สวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ผมสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอรับสู่ช่วงนะฮะถาม
สองผู้ชาย
ครับ
มาตูบไปนะครับ
ค่ะคำถาม เขาเรียกอะไรอะคำถามอะไรก็ได้อะเขาใช้คำว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยว
คำถามรอบตัวทั่วไป
ใช่
นะคะเอาสำหรับหลายคนที่งงคำว่าหมายถึงว่าอะไรก็ได้นะคะไม่ได้ไม่เสมอ
ไม่ต้องอธิบาย ตรงนั้นไม่ต้องอธิบายก็ได้ครับผมไม่
ไม่ต้องขยี้นะคะค่ะ
ใช่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
ต้องอธิบายไม่ต้องอธิบายนะฮะ ครับผม ใช่เลยครับ
ใช่
ครับ
ผมนะครับ
ค่ะตรงนี้นะคะถ้าไปขึ้นขอบจอหรือล่างจอที่ไม่ใช่ตรงนี้เนี่ย ตายนะคะ editor
เดี๋ยวตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับผมมาเลือกกันเลยดีกว่าวันนี้
สักชิ้นเลยครับวันนี้
เราจะมีคำถามอะไรมาฝากกันอีกเดี๋ยวเราเลือกกันนะครับผม
ครับ เดี๋ยวหันหาท่านห้องเลยซึ่ง
เดี๋ยวเราเลือกคำถามกันได้คำถามอะไรบ้าง
โอ้
ได้แล้วได้คำถามมาแล้วหนึ่งอันได้คำถามมาแล้วหนึ่งอัน
อะไรกัน รายการอะไรไปทำแล้วนะ
เดี๋ยวอะไรเอ้าก็ดูคำถามอยู่
ไม่ทำเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอแหมคุณหมอแหมครับ
ถามอะไรมา
คำถามของเรานะเขาถามว่าตอนนี้เนี่ยคอนเฟลกเจเนี่ยเรียวคอน
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
ฟรีกี่กรัมคะ
มันมีภาษาอังกฤษต้องให้หลุยอ่านแล้วแหละ
ต้องอีกด้านนะฮะ
เขาว่าไงครับพี่หลุย
ถ้าหนูสอบตกแต่หนูพยายามแล้วจะบอกพ่อแม่ยังไงดีคะ
อ๋อ
นี่เราสองคนคนเรียนดีอย่างเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ต้องเอาคนสอบตกบ่อยๆอย่างฉัน
เอาสอบตกบ่อย
เออ
โอ้โห
ๆครับผมครับ
สอบได้เป็นเรื่องตลกสอบ
สอบตกเป็นเรื่องธรรมชาติ
เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เป็นคำกล่าวของคนที่โง่เง่าดักดานตลอดไปนะคะ
อย่างเรานะครับผม
มันไม่ได้อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของทริคในเรื่องของการใช้ภาษา เราใช้วิธีบอกตามความจริง
ครับ
แต่เราไม่ต้องบอกทั้งหมดก็ได
ไม่ได้โกหกแต่บอกไม่หมด
้ ถูกต้อง
บอกแค่บางส่วนอย่างนี้
ใช่อย่างในกรณีนี้เนี่ย หนูสอบตกแต่หนูพยายามเนี่ยหนูเลือกสิหนูเลือกเฉพาะบางส่วนที่หนูจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่าพ่อแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่
ตั้งใจแล้ว
ข้อสอบครั้งนี้แหมหนูพยายามเต็มร้อยเลยค่ะนี่
ไม่น่าเชื่อคนตกเยอะมากเลยแม่เนี่ย
เรื่องธรรมดาถ้าเราตก
ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องพูดก็ได้
อ๋อ
พอเราเริ่มต้นเราเปิดประโยคเลยว่าพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่สอบครั้งนี้หนูแบบพยายามเต็มร้อยเลยค่ะเขาจะเข้าใจไปเองว่าโอ๊ยตายละ
เรา หัวอกพ่อแม่ คะแนนต้องดี
ต้องคะแนนต้องดีเพราะเราเปิดด้วยเรื่องนี้แล้ว
พ่อแม่กุมมือกันน้ำตาคลอลูกตั้งใจนะ
ถูกไหม ใช
ทำได้ต้องดี
่ระหว่างนั้นเราก็ค่อยแต่งแต้
ทำได้
dolly ตัวเองออกซ้ายฉากไป
ครับผม
เนาะเราบอกในส่วนที่เรา
มั่นใจว่าเขาฟังแล้วจะลื่นหู
มัน ถูกต้องในเรื่องของความพยายามแล้วเขาถามว่าผลแล้วสอบเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าไม่ค่อยดี
อืม ครับ
ก็ไม่ค่อยดีแต่เขาจะได้ perception ว่าเรานั้นพยายามไปแล้ว
ใช่ อ่ะ
อันนี้มันก็เป็นวิธีอีกแบบนึงนะส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องเหมือนไป
ครับ
ปิดบังพ่อแม่เขา
แล้ววิธียังไงดีพี่หลุย
ผมเน้นออกกำลังกายเยอะๆ ฝึกฝนร่างกายตัวเอง
ให้ออกกำลังกายเหรอ
ให้เนื้อหนังเรานี่หนา
แข็งแรงทนทาน
แข็งแรง
แล้วไง
แม่ผมฟาดประจำ ผมไม่ต้องทนเลย
ปกติโดนฝั่งไหน
โดนฝั่งนี้
ทุกวันนี้ตอนนี้เนี่ยใหญ่กว่าด้านขวานะ
ใช่ใช่
คือยืดอกรับไม่เรียวไปเลย
แต่ไม่ยืดหรอกแต่ก็ไม่พ้นไง
ไม่ได้หรอกเนาะ
หนีไม่ได้ได้แต่คือฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายเราเองอันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่ว่าพูดตรงไปตรงมา
ถูกต้อง
ยอมรับกับผลที่ตามมา
อีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือ เรื่องของสถานที่ในการ
บอก
เนี่ยก็สำคัญ
จังหวะนั่นเอง
ถูกต้อง ห้ามบอกในรถ เพราะเราหนีไม่ได้
จะต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะเลยทีเดียว
พยายามล่อพ่อแม่
หรือบอกต่อหน้าที่ตอนที่พ่อแม่ฆ่า
ใช่
แม่สอบตกแล้วไปเลย
อันนี้ต้องระวังนะ
เอ้ยด่านี่เสียเลยนะ ด่าเสียนะแม่
ใช่หรือพยายามต้อนพ่อแม่ไปในที่โล่งแจ้ง ใช่ไหม เพราะในวัยรุ่นอย่างเราเราเชื่อว่าเราน่าจะวิ่งได้เร็วกว่าคนชรา
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการบอกผู้ปกครองเนี่ยผมเชื่อว่าคุณหลุยเขาแนะนำได้ดีนะ
ที่คุณมาแนะนำไม่ดีเลย
ก็แนะนำดีนี่คือสองแบบไงอันนี้คือบอกแบบบอกเรื่องจริงแต่บอกไม่หมดอันนี้คือบอกเรื่องจริงแต่ร่างกายคุณต้องแกร่งจริง
แต่นี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาอยากเห็นว่าเฮ้ยเราเนี่ยตั้งใจโรงเรียนมีวินัยนะครับเขาเป็นห่วงแค่นั้นแหละ
ถูกต้อง
ซึ่งผลการเรียนเนี่ยมันก็เป็นบททดสอบของการมีระเบียบวินัยหรือเป็นเด็กที่ดีด้วย
ว้าว ไอ้หลุยพูดดีอะไอ้เหี้ยอะไรที่เราก็เล่น
เดี๋ยว
อะไรไป
ก็ดีมากก็ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่มี
เอาหน้าไปหมดเลยแล้วเอาคำตอบดีไปหมดเลย
เขียนใส่กล่องมาเดี๋ยวเขาหน้าตอบให้เดี๋ยวกล่องมาเดี๋ยวเรามาเคลียร์ปัญหากันให้
ไปดีกว่า
ถือว่าได้สาระกันแล้ววันนี้แล้วแต่ว่าจะเชื่อวิธีไหนวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ไม่มีอะไรกับช่วงนี้ได้เหี้ยเลย นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป